เออ
สาธุเอานะลูกนะคนเก่งเออจับไว้ลูกเออ
จับไว้ครับ จับไว้นะครับ เออให้ดีกว่าเขาเด้อลาเด้อย่าอันย่าจีผูกแขนให้บักหลาให้เป็นคนหูผู้ดีเด้อลาเด้
อืมตั้งใจฟังตั้งใจฟังที่ยายพูดนะ
อ ให้ผู้ดีเจ็บจะได้ไข่จะมีแต่ความสุขความเจริญเด้อลาเด้อตั้งใจเรียนเด้อลาเด้อ
ตั้งใจ
อืม
ตั้งใจ
เป็นคน
สาธุ
รับพรนะลูก
เก่งเป็นเด็กดีนะครับ
สาธุลูกสาธุ
ให้เป็นเด็กดีของพ่อของแม่ให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายเด้อลาเด้อได้เป็นข้าราชัการเด้อ
ลูก คร บผมครับผม
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ให้ใหญ่ให้สูงเด้อลาเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญ
อืมครับ อืม
เดินทางไปให้แคล้วคลอดปลอดภัยนะเวลาเด้อหอดบังอยู่บังเศร้าเด้อมีแต่ความสุขความเจริญนะลูกเด้
อืม เออสาธุเอานะลูกนะ อืม
อตานเพื่อนนะ
อ่าสองมือสาธุขึ้นลูกสาธุ
ใจทานตาโดนผูกแขนในร้าน
ว่ามื้ออื่นใด
อันนี้ละ
อ่ากินเพื่อนเติมละ
ดีมีแห้งเจ็บจะได้ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ไปทำการทำงานก็ให้ได้ฮอดได้ให้ได้งานเด้อไปเฮ็ดงานก็ได้ให้อันมีผู้ฮักผู้แพงเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้ใหญ่ให้สูงเลี้ยงเมียก็ได้ผู้คนในคนแหละ
อืมทำการทำงานเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย โอ้คนแม่คนละได้ ดินไปหาไป
ทำการทำงานก็ให้มีไทยเขาแก่ให้ฮักให้แพง ให้อายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนเดินทางไปก็ให้แก้วคอดปลอดภัยเด้ออันตรายทั้งปวงก็อย่ามี
อืม
ไปเจ็บเกิดมาไกลเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็
เลี้ยงลูกก็ให้ เป็นคนหูผู้ดีลูกเต้าก็ได้ให้ตั้งใจเรียนเนาะบักหลา
ง่ายง่ายง่ายสูงอืม
ไปเด้ออืม
สู้ไปสู้ไป
ไป
สู้ได้ไปเยอะสิ
ฮักให้แพงกันเวลาเด้อแต่ก็ได้บ่ให้ที่ให้หายให้เลี้ยวกันได้
มีอายุมันขวัญยืนขวัญยืนเด้อ
ไปยังมีมีแต่ความสุขความเจริญ เลี้ยงลูกก็ให้ใหญ่ให้สูงเลยเป็นข้าราชการลูกเต้าก็ได้ให้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ลูกผู้เดียวสู้เอา
ลูกผู้เดียวสู้เอา พี่นาเนี่ยมันยังวิทย์ไปเลยสองอย่างผู้นึง
ฮักแพงกันเออให้ เดินทางไปมาให้ความปลอดภัยเด้อไอ้แต่เอ้ยไปอยู่คุณก็ได้ให้ดีมีแห้งอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนอ่ะ
อ่าไอ้นั่นได้บื้อ มืดให้เออมันแห้แล้วก็บื้อไปตามเฮือตามแห้งเอา อืม
สาธุคือกันเด้อทั้งสอง
อ่า เออ
อืมอืมอืม
หั่นล่ะทั้งตาทั้ง
จ้า
อืม
ยายให้
จ้า
เออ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 คือกัน
สุขภาพแต่งขันห้ามื้อนี้เด้อมาขอโทษ ขอขมายายได้เฮ็ดหยังบ่ดีไปก็เด้อยายเด้อ
ตัวสุดท้าย
อันเฮ็ดหยังผิดพลาดเว้าบ่พังอิหยังก็ตามที่เฮ็ดมา
นี้เดี๋ยวคุณครูอันนี้ดูก่อน
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ทั้งที่รู้ความบ่รู้ความก็ดีคือกันนี้ ขอขมาขอโทษขออภัยทุกสิ่งทุกอย่างเด้อมื้อนี้เด้อ อืมอย่าให้ลูกคนนี้ได้เป็นกรรมเป็นเวรขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างเลยตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่
แดง
บ่รู้จักความพู้นล่ะตั้งแต่น้อยจนใหญ่มาฮอดมื้อนี้แหละ
แดง แดงมากราบ
ขอโทษดีๆเด้อแม่เด้
มากราบยายถมเร็ว
อสาธุ
เออแม่ว่าลูกว่านี่ก็แม่ก็จะให้พรลูกเด้อ
แดง
บ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมแม่ก็คือกันคันแม่เว้าหยังบ่ถูกใจเพิ่นหรือเฮ็ดหยังก็ตามเด้อ บ่ให้เป็นโทษบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมซึ่งกันและกันเด้อ อันนี้ก็อโหสิกรรมให้ลูกให้หลานให้อยู่เย็นเป็นสุขบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรม ในภายหน้าหรือภายหลังก็ดีเด้อแต่นี้ต่อไปก็ได้ให้มีแต่ความสุขความเจริญทำมาหากินคิดหยังก็ให้ได้คิดหยังก็ให้มีเด้อให้ครอบครัวให้ผ่านไปให้มีความสุขเด้อลูกเด้อ
สาธุ
ความเจ็บความจนก็อย่ามาให้มาค่ะ บ่ให้เจ็บบ่ให้จนทำมาหากินให้รุ่งเรืองเหลืองเรืองให้มีความสุขเด้อครอบครัวก็ได้พากันไปให้พ้นให้ผ่าน อยู่เย็นเป็นสุข